ครับจากกรณีที่มีพี่น้องประชาชน จำนวนมากนะครับตรวจสอบพบว่าบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตของตน ที่ผูกกับ เว็บไซต์แอปพลิเคชันบางอย่างเนี่ยมีการตัดยอดเงินในลักษณะผิดปกติ เป็นจำนวนหลายๆ ครั้ง นะครับในเรื่องนี้เนี่ยทางธนาคารและสถาบันการเงินที่เกี่ยวข้องเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนะครับว่าเกิดขึ้นธุรกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดความผิดปกติจากเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางตำรวจเนี่ยจะได้นำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนำมาประกอบนะครับในการสืบสวนสอบสวนนะครับว่า ธุรกรรมที่เกิดขึ้นอย่างผิดปกตินั้นเนี่ย มีความเชื่อมโยงไปถึง บุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดนะครับในประเทศหรือต่างประเทศซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยจะต้องมีการดำเนินการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่อยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งสามารถกระทำได้2อย่างนะครับกรณีแรกเนี่ยจะเป็น เรื่องการออนไลน์นะครับการออนไลน์เนี่ย ถ้าจะให้เตือนก็คือไม่ควรผูกบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต กับแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ที่เรา ไม่มั่นใจในความปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องมีการผูกบัตร เครดิตบัตรเดบิตกับแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์เนี่ย ก็ขอให้จำกัดวงเงิน เท่าที่จำเป็น นะครับเพื่อที่จะลดความเสียหาย แล้วก็เป็นการจำกัดความเสียหายหากกรณีเกิดปัญหาขึ้น นะครับนอกจากนั้นเนี่ย ควร มีระบบการแจ้งเตือนในลักษณะข้อความสั้นนะครับกรณีที่มีการใช้บัตรหรือมีการ ตัดวงเงินออกจากระบบของบัตรนะครับหรือเรียกว่า SMS Alert นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทราบได้ว่า บัตรเครดิตของเราหรือบัตรเดบิตของเราเนี่ยมีการตัดเงินออกจากระบบนะครับถ้าเราทำด้วยตัวเองก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไม่ได้ทำธุรกรรมแต่มีการตัดเงินเราจะได้ทราบนะครับประเด็นต่อมาคือออฟไลน์นะครับออฟไลน์เนี่ยก็คืออย่างแรกเลยนะครับ บัตรเครดิตนะครับไม่ควรเปิดเผยเลขรหัสลับหลังบัตรหรือเรียกว่าหมายเลข CVV นะครับเพราะคนร้ายเนี่ยถ้าเขาเห็นนะครับหมายเลขหน้าบัตรนะครับวันเดือนปีหมดอายุหรือชื่อนามสกุลเราแล้วก็ไปประกอบกับ หมายเลขรหัสลับหลังบัตรนะครับก็จะสามารถทำ ธุรกรรมโดยใช้บัตรเครดิตของเราเนี่ยไปซื้อสินค้าหรือไปชำระค่าบริการอะไรต่างๆได้ นะครับประเด็นต่อมาคือหลังจากที่เกิดเหตุนะครับก็ควรจะมีการตรวจสอบความเคลื่อนไหวของบัญชีของเราหรือความเคลื่อนไหวในบัตรเครดิตบัตรเดบิตของเราเพื่อให้ทราบถึงความผิดปกตินะครับที่เกิดขึ้นว่ามันมีการ ทำธุรกรรมโดยที่เราไม่ได้ทำหรือไม่นะครับก็ฝากไว้ครับขอบคุณครับ